เอาแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับรถพ่วงพุ่มพันธุ์ม่วงครับ
วันนี้หรือว่า เมื่อก่อนมีอะไรเมื่อก่อนใช้สีเสื้ออะไรรถพ่วงอะไร
พนัสทอสมวยไทย
แต่เราก็ซ้อมอยู่ที่นี่นะ
ครับ
เป็นไงรอบนี้เราซ้อมมากี่วันได้ครับ
20 กว่าวันได้ครับ
เสริมอะไรบ้างรอบนี้
เสริมเข่าครับเสริมศอกกับหมัดครับ
เสริม อ๋อเมื่อก่อนมีแต่เข่า
ใช่
หลังๆนี่ก็หลากหลายขึ้นนะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่เราจะชกทางเพจแต่หลังนี้ก็ได้ชกออกทีวีด้วยเพราะว่าฝีไม้ลายมือมันดีขึ้น
ครับ ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยประเภทมวยเข่าไหมหรือว่าไง
ครับมวยเข่า
แล้วก็เสริมหมัดเสริมศอกเข้ามา
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
178ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
67 68ได้ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้20ครับ
เคยเจอไม่เคยชกกับเขา
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปก็ไม่ก็เป็นสไตล์เขา
เข่าศอกครับ
เรารู้แล้วเราก็แก้มาแล้วนะ
ครับ
ว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่
.2ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุย
ครับ
ร่างกายคิดว่าซ้อมมานี่โอเคไหม
โอเคครับปือครับ
ปึ๊ก ผลงานเรา3ไฟเป็นไงบ้างหลังๆนี่
ชนะคะแนนก้องพันแมนครับแล้วก็ชนะคะแนนคัมภีร์เทวดา แล้วก็แพ้คะแนนฟ้าน้ำชัยครับ
สามไฟหลังนี่คือแพ้ไฟเดียว
ครับ
ใช่ไหมก็ถือว่าเวทที่ดีที่สุดของเราคือ40 41 42วันนี้ก็อาจจะเสียเปรียบเขานิดนึงเอ้ยวันนี้เรา141ใช่ไหม
ครับผม ครับ
เขา142ต่อยเขา1ปอนด์
ครับผม
1ปอนด์นี่คิดว่ามันมีผลไหม
ก็น่าจะมีผลนิดนึงครับ
เพราะว่าน้ำหนักปล่อยๆเราน้อยกว่าเขานิดนึง
ครับผม
แต่ว่าร่างกายไม่มีปัญหาเทรนมาอย่างดี
ครับ ครับผม
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ครับคู่รอง
ฝากถึงชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับผมแล้วก็ฝากถึง FC รถพ่วงครับผมวันนี้เต็มที่นะครับ
โอเค
สนุกแน่นอนครับ
ขอให้โชคดีครับน้องชายโชคดีครับผมโอเคครับแนะนำตัวครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับเลิศชิงชัยเกียรติธงยศครับ
เคยชกกับรถพ่วงไหม
ยังไม่เคยครับ
เมื่อเช้านี่ถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้วครับ
ใครยาวกว่า
ก็
สูสีสูสีเราสูงเท่าไหร่
สูสีครับสูสี ประมาณ179ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
69ได้
ปีนี้อายุ
20ครับ
ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
เกียรติธงยศครับเรณูนคร
ที่จังหวัด
นครพนมครับ
เป็นไงซ้อมอะไรมีเราเป็นมวยพื้นเพเราเป็นมวยยังไง
ก็เข่าได้ครับ
น่าจะเข่าชนเข่าอะนะ
ครับฝีมือก็ได้ครับ
อ๋อได้หมดเสริมอะไรบ้างเสริมหมัดอะไรไหม
ครับมีมา
เห็นรถพ่วงก็เห็นคลิปรถพ่วงไหมเขาเป็นมวยประเภทยังไง
เข่า
เข่านะ
ใช่ครับ
คือยาวแทงขาเชือกประมาณนี้นะ
ครับ
เราชกที่นี่มากี่ไฟต์แล้วอารัมหลายไฟต์ไหม
3-4 ไป
3ไฟต์แล้วผลงานหลังๆเป็นไงผลงาน3ไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้าง
ก็ชนะหมด
ชนะหมดเลยล่าสุดชกร้อยไว้เท่าไหร่
น้ำหนักครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
145
วันนี้142เขาต่อให้ปอนด์ใช่ไหม
ใช่ครับ
1ปอนด์นี่มีผลนะคิดว่า
น่าจะมีครับ
เรี่ยวแรงเป็นไงซ้อมมาพละกำลัง
ดีครับ
พร้อมปึ๊กไม่มีปัญหา
ครับ
มวยใหญ่ๆมันหมดง่ายนะ5 ยกไม่มีหมดแน่นอนนะ
ครับ ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
ยโสธรครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคครับนี่ครับเนื้อตัวครับเกินเมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
ปอนด์หนึ่งครับ
โอเคของบ้าน